หนุ่มไทยชายข้ามโขง สาวลาวรอคอยใจ เรารักกันในจังหวะ แม่น้ำโขงเชื่อมใจ
ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิด
ห่างข้ามโขงไกล ใจเราก็ยังมั่นคง หนุ่มไทยรักสาวลาว ใจเราสัมผัสถึงกัน แม่น้ำโขงไม่เป็นไร เพราะใจเราเชื่อมถึง หากข้ามโขงไกล ใจเราก็ยัง
อำเภอท่าอุเทนมาตรงกับตลาดนัดวันพฤหัส วันนี้จะมีคนลาวนำสินค้ามาขายอยู่ที่ตลาดนัดท่าอุเทนนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า เมฆหมอกฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหมดแล้วครับ มาดูบรรยากาศรวมๆ กันนะครับ เป็นแม่ค้าตัวน้อย
มาบอกแล้ว บอกบ่รู้จักว่าอยู่ไสมาทางใด
ปลานะ แล้วก็มีแม่ค้าไทยมารับซื้อของพวกปลาของป่าไปขายอีกทีนะครับ ปลาครับ ปลาล้วนๆ ส่วนมากจะเป็นปลานะครับ ปลาเยอะมาก ที่หาบขึ้นมานี่ก็ปลานะครับ อันนี้ก็แม่ค้าฝั่งไทยมารับซื้อนะครับ เศรษฐกิจหมุนเวียนทั้งสองฝั่ง แบกปลาไข่อะครับ หาบกันขึ้นมา ผู้ที่ขึ้นมาขายของก็จะมีป้ายแขวนคอ
แม่ไปท่าอยู่นี่เด้อ
อยู่นะเพื่อให้รู้ว่าเป็นคน ประเทศลาว ถั่วก็มีครับ ถั่วลิสงเขาเรียกถั่วดิน ป่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าพาไปดูตลาด สองฝั่งโขงท่าอุเทน ว่ามี อะไรขายมั่ง ไปดูกันนะครับ วันนี้ฝนตก พรำพรำ
ยังเบิ่งของแล้วเด้อ
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ฝนมัน จะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอด ปลาจะเยอะมากเลยนะทุกคน ดูนะครับ อันนี้จะเป็น แม่ค้าทางฝั่งลาวนะครับ ดูนะครับปลา เดี๋ยวพาไปดูปลา นี่ บรรยากาศ เริ่มมีคนแล้วนะครับ อันนี้ลูกอะไร มีเกาลัด อันนี้เกาลัดกับลูกอะไร ลูกอะไรอะ
เอาด้วยจ้า
อันนี้บักเบนแม่นบ่เอ่ย
อันนี้ลูกไหมค่ะ
ลูกไหมบ่
ลูกไหมซิมได้จ้า
ลูกนึกว่าบักเบน ลูกซิมเลยเด้อ
จ้า
โลเท่าใดเนี่ย
โล 60 จ้า
ไหม
ลองชิมดูก่อน มันแซ่บก็เอาซื้อไป
ก่อนแซ่บจ้า รับประกันจ้า มันกรอบอีกจ้า
อืม
นะ พี่ เผือกแก่ๆ หนูโลนึงเนี่ย โลนึง
มันก็มีรส
มันเปรี้ยวๆ เนาะ
เปรี้ยวแล้วมีหวาน
เหมือนองุ่น
มันกินแซ่บ ก็มาส่งไว้เลย
อันนี้เกาลัดนะคะ
70 จ้า
อันนี้เกาลัดโล 70 นะครับ นี่หวาย อันนี้ส้ม
แก่ๆ เรื่อยๆ เด้อ
เอาไปป้อนเด็ก อันนี้จิ้งหรีด อะไรนะ ตั๊กแตน
โดย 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 เอาตัวน้อย เอาหัว
นี่ อันนี้โล 70 ลูกใหญ่
ก็จะส่งเรื่องถึงร้อยเวรนะครับ พนักงานสอบสวนเป็นคดี
โอ้โห เกาลัด ดูนะครับ กำเกาลัด
ไม่ใช่ว่า
อันนี้หอย หอยหวาน ต้องเดินดูของเรื่อยๆ ครับ ราคาจะไม่ค่อยเท่ากัน
ไม่ปรับไม่จับ พวกผมก็ละเว้น
ลิงเลยมากเหรอ
นะ คนที่ทำถูกต้องแล้วก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย ให้เกิดความเป็นธรรม ไม่ใช่ว่าคนที่ขออนุญาตก็ขอ คนไม่ขอก็คิดจะมาเร่ขายก็มาขาย ก็เกิดความไม่เป็นธรรม
ครับ
นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอามาไว้เพื่อพัฒนานะครับ
เอาเมื่อที่เอาที่นี่นะ ใช่ นี่นะลูก บาทเด้อ 100 เดียว 150 บาทก็ได้สี่ถุงนี้ เออ 350 กระสอบ
ตัวเกาลัด ซื้อกินตะเป้งเกาลัด
ไปมา
เอาโลนึงครับ
หอยเลย
ชิมได้นะคะระหว่างรอชิมเลย
อ่ะชิมแน่กินเหมือนเกาลัดอยู่บ่
มันก็เหมือน
เป็นไงดูข้างใน
ข้างในบอกขาว
หนอมันเป็นเกาลัดเวียดนามมันคนละอย่าง
ใหญ่กว่าของจีน
เคือเกาลัดกินอยู่ ก็อร่อยอยู่ หวานอยู่
ก็หวานมันๆแหละ
อืม
10 บาทจ้า ตะลุมไปแล้วนะ
ครับ
กระทะเจ้านี่คือสิรุ่นเก่ากึกเนาะ แม่นบ่
ใช้จนเก่า
เออใช่จนเก่าก็ขอสิว่าน่ะนะ
ไป
ตู้เป็นถุง
อันนี้ก็ปลา
มีดผ้ามีดหนามีดบางมีดสังตอมีดสแตนเลสจะครับพัน
ไม่รู้จะ อธิบายยังไง มาดูหอยกันดีกว่าเนี่ย หอยเพียบเลย อันนี้อะไรปลากดเหลืองปลากด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปู
นี่เขาเอิ้นอีหยังนี่ นี่หยัง
หน่อไม้กระแสง
หน่อไม้ที่ยาว
นี่ปลากดปลากดล้วนๆเลยครับ
กระแสง บ่โอ้ เลาะสักก่อนจะมาจะซื้อมาเลย
นี่ก็ปลา ตัวใหญ่ๆเลยครับ พระสิ้นก็มีขายเนอะ
หวายไหม
หวายหวาย
เนี่ยลำหวายเราไปแกงขม
ยายแคะนมครก แต่ปลาเยอะมากนะครับเนี่ยอันนี้ปลาเนื้ออ่อนใช่ไหม ปลาอะไรเนี่ย คนรู้จักไหมมันคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนนะ มะระหวานก็มี ก็จะสุดแล้วนะ หอย ดูนะหอย นี่หอย โอ้โห แต่ปลาเยอะมาก ปลาแม่น้ำโขงนะครับ ปลาฝั่งโขง ฝั่งลาวนะครับ ดูทุกคน นี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
แซ่บเด้อ ถุงละ 50 บาทจ้า
ฝั่งทางริมโขงนี่จะเป็นแม่ค้าคนลาวนะครับ ส่วนทางฝั่งที่ว่าติดถนน <laughs> จะเป็นแม่ค้าพ่อค้าคนไทย หมากไข่ หมากไข่ โลละ 20 ไป ก็สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาอ้อมกลับไปดูอีกทางหนึ่งครับ
เด็กไป ไปซื้อปลากับ ของถูกๆ ทางนี้เลยจ้า
ไข่ลูก ไข่ลูก อันนี้ที่ใส่มีดนะครับ ดูว่ากระติบเป็นรูปหัวใจก็มี อันนี้สวยงามมากเลยครับนี่ทุกคน ดูนะ สวยมากครับ อันนี้บ่รู้เนาะว่ามันคือหยัง เขามีไว้เฮ็ดหยังก็บ่จัก <laughs> โอ้ กระติบอย่างใหญ่เลยอะข้างใน
คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ฝากทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะพาไปดูอะไร โดยโอนอัวพาไปครับผม